ร้านเฮงดีผัดไทยนะฮะที่งานเกษตรมทสนะครับ ขายดีจริงๆนะ ลูกค้ามาเรื่อยเลยทำมันไม่ทันเลยนะ ร้านนี้ก็มีสองสูตรนะครับเป็นสูตรผัดไทย นะเป็นเส้นแบบเส้นเส้นจันทร์นะฮะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นวุ้นเส้นแบบนี้นะฮะนี่ นะครับ จะเป็นวุ้นเส้นแบบนี้ฮะ แต่ร้านนี้ต้องบอกเลยนะเขาทำวัตถุดิบ ใหม่สดตลอดครับอย่างถั่วเนี่ยก็ก็คั่วกันวันต่อวันเลยฮะ <laughs> นะครับแล้วก็บดกันเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะแล้วก็มาเทใส่เลย ที่งานเกษตรมทสนะครับขายห่อละยี่สิบห้าบาท นะครับ นะไม่ผิดหวังครับ นะ ของถูกและอร่อยยังมีจริงนะครับ เฮงดีผัดไทย นี่เก่งก็ทำมันไม่ทันเลยนะ มีงานถึงวันที่สิบเก้านี้นะครับ สิบเก้า มกรานะฮะยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับยังไงแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ มีสองสูตรแล้วมีสอง texture อร่อยอร่อยเลยฮะ เป็นแบบเส้นจันทร์แล้วก็ เป็นแบบวุ้นเส้นนะฮะผมก็ชอบทั้งสองอันเลยนะ ห่อละยี่สิบห้าบาท แล้วแก ออกแต่งานอีเวนต์ใหญ่ๆงั้นนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่มีสาขาเดียวนะครับบางทีก็แยกกันไปนะฮะ แล้วที่นี่น้ำสูตรปรุงรสเขานี่โอ้โหเหมือนกันทุกที่เลยฮะ standard จริงๆ นี่กำลังได้ที่เลยนะ ทำกันไม่ทันนะผัดไปด้วยห่อไปด้วย <laughs> เออผู้ช่วยเขาเปิดอีกสาขาหนึ่งนะ <laughs> มีสองสาขานะครับที่นี่นะสองจุดมีให้จุดบริการสองจุดนะ นะครับ ผัดไทยเฮงดี ยี่สิบห้าบาท นี่ห่อกันไม่ทันจริงนะบอกเลย
จริง ขอบคุณค่ะ
แต่ร้านนี้ฮะบอกเลยที่เด็ดอย่างนึงคือห่อสวยฮะ <laughs> ห่อสวยนะ หนึ่งกระทะเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาที นะครับ standard มาก นะ ทุกกระทะนี่รสชาติ standard นะครับบอกเลย หอมมากหอมมากนี่จะมีกลิ่นออกไปในคลิปได้คงจะดีนะฮะ <laughs> และที่งานเกษตรมทสนะครับก็จะมี ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ ลูกค้าแกมาเรื่อยเลยนะ ทำกันไม่ทันเลย แล้ววันแรกมาก็ หมดนะฮะหมดเร็วเลยไม่ทำกันไม่ทัน โอ้โห เมื่อวานนี่คือวันอาทิตย์นะฮะ เออ คนเยอะมาก มันมากเหมือนกัน <laughs> เนี่ยดูเขาทำมาเพลิน นะครับ ที่งานเกษตรมทสเนี่ยเขาจัดกันทุกปีนะ รอบของการจัดก็อยู่ ประมาณเดือนมกรานะครับ แล้วก็พื้นที่งานนี่เยอะแยะครับใหญ่มากนะครับร้านค้าก็เยอะนะครับ มีการเอ่อมีการ แสดงผลงานทางด้าน เทคโนโลยีของด้าน ของเกษตรกรของการวิจัยอะไรต่างๆนะครับ ของงานเกษตรนะฮะ ยังไงแวะมาชมกันได้นะครับแล้วก็มีร้านค้าร้านอร่อยเยอะแยะนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฮงดีผัดไทยนะครับ
ร้อนๆด้านนี้เลยนะจ๊ะ เลยนะคะแวะเลยจ้า
เขามีเฮงดีอีกอันหนึ่งตรงนู้น เจ้าเดียวกัน นี่ร้านอร่อย ผมก็ชอบทั้งสองอันนะ ทั้ง ทั้งเป็นแบบผัดเส้นจันทร์นะฮะ texture ก็อีกแบบหนึ่ง วุ้นเส้นก็อร่อยนะครับ ร้านเฮงดีผัดไทยครับที่งานเกษตร มทสขายดีมากครับ แวะมาอุดหนุนกันนะครับ โอ้โห เพลินเลย ขายกันเพลินเลย